หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ไลน์สามารถตั้งเสียงเรียกเข้าเฉพาะบุคคลได้ จะมีวิธีการตั้งค่าแบบไหน เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มวิธีทำนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ เวลามีคนโทรเข้านะครับ สมมุติผมมีเพื่อนนะครับ เป็นนาย A กับนาย B นะครับ ผมต้องการตั้งให้นาย A เนี่ย เวลาเขาโทรเข้ามาที่เครื่องของผมเนี่ย จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ แล้วก็นาย B นะครับ ผมจะตั้งให้เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ เข้าไปที่แอป LINE ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่คำว่าหน้าหลักนะครับ ที่เป็นรูปบ้านเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ นี่นะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่ รูปฟันเฟืองนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคำว่าโทรนี่นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนนะครับ เลื่อนจนเจอคำว่านะครับ เสียงเรียกเข้านะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เสียงเริ่มต้นของผมนะครับ จะเป็นเสียงนี่นะครับ เป็นเสียงไลน์นะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับ นี่นะครับ เสียงเริ่มต้นนะครับ เวลาที่มีทุกคนนะครับ ที่เพื่อนผมในไลน์นะครับ โทรเข้านะครับ จะเป็นเสียงนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะตั้งแยกนะครับ เพื่อนเป็นบางคนนะครับ ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่คำว่าเพิ่มเพื่อนเนี่ยครับ ให้เพื่อนเลือกเครื่องหมายบวกนะครับ สมมุตินะครับ ผมจะเอาเป็น เพื่อน เป็นคนนี้นะครับ เนี่ย ผมก็แตะที่ด้านหลังชื่อของเขานะครับ ที่เป็นรูปวงกลมนะครับ พอผมแตะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่คำว่า ต่อไปนะครับ แล้วก็นะครับ เสียงในเครื่องของผมเนี่ยจะมี4เสียงนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับทำการเลือกได้เลยนะครับ นี่นะครับ เสียงที่ ผมใช้นะครับ เป็นเสียงเริ่มต้นนะครับ อันนี้เขาจะเลือกไม่ได้นะครับ ผมจะเหลืออีกแค่3เสียงนะครับ เสียงกิ่ง ฤดูใบไม้ผลิไซโลโฟนนะครับ ถ้าเพื่อนจะเอาเสียงไหนนะครับ ก็แตะไปนะครับ นี่นะครับ พอเราแตะด้านหลังเสียงเรียกเข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเลือกที่คำว่าตกลงนะครับ สมมติอันเนี้ยผมเป็นเสียงไซโลโฟนนะครับ เพื่อนคนนี้สมมติผมจะเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ เลือกที่เครื่องหมายบวกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แตะที่ด้านหลังชื่อของเขานะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าต่อไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลือกเสียงนะครับ ผมจะเลือกเป็นเสียงนี้นะครับ ฤดูใบไม้ผลินะครับ แล้วกดที่คำว่าตกลงนะครับ นี่นะครับ ระหว่างเพื่อนสองคนเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะเสียงเรียกเข้าอ่ะ เวลาโทรเข้ามานะครับ เสียง การโทรอ่ะจะต่างกันแล้วนะครับ แล้วถ้าวิธีต้องการจะยกเลิกนะครับสมมติผมจะยกเลิกนะครับ ให้เป็นเสียงเรียกเข้าปกติเหมือนทุกคนนะครับ ผมจะแตะที่ชื่อเพื่อนผมนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าใช้เสียงเรียกเข้าเริ่มต้นนะครับ ให้เพื่อนแตะที่รูปวงกลมนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่คำว่าตกลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกหนึ่งคนนะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าใช้เสียงเรียกเข้าเริ่มต้นนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ แตะ รูปวงกลมนะครับ ให้ขึ้นสีเขียวนะครับคำว่าตกลงนะครับ แล้วกดที่คำว่าตกลงนะครับ เท่านี้นะครับ วิธีการตั้งเสียงเรียกเข้าเฉพาะบุคคลนะครับ แล้วก็ยกเลิกเสียงเรียกเข้าเฉพาะบุคคลนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ ด้านล่างวิดีโอเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ